ประตู ยาวินเซียกระเป๋าเรานะคะถึงสุวรรณภูมิแล้วทุกคน นี่ ไปตรงนี้ได้เรานึกว่าเขาจะให้เราไปตรงนี้นะคะ ประตู5ตอนมาคนไม่เยอะนะคะตอนนี้ก็คือเยอะนะแต่ก็ไม่เยอะมาก เราต้องหาเที่ยวบินที่อยู่ในประเทศนะคะไม่ใช่ออกนอกประเทศนะทุกคน น่าจะเป็นA I B นะคะ D ไม่ใช่ B D นู่นนะคะเราไปนู่นเลยนี่นะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าบินในประเทศนะไม่ต้องไปไกลเลยมาที่ช่องA B นะคะแล้วก็ C D นะคะแล้วก็มาดูตรงนี้ของช่อนะคะมีเวลา เวลาบินอะตอนบ่าย 2:40เดี๋ยวซูมให้ดู บ่าย 2:40นะคะนี่ Vietjet Air นะคะอุบลราชธานี VJ224 นะคะ ไปที่ช่อง 4 นะคะสีน้ำเงินนะคะ ช่อง C ไปที่ล็อกช่อง C นะคะแล้วก็สามารถเช็คอินได้ที่A ถึง D นะคะทุกคน นี่บ่าย 2:40 ใช่ ตาลายหมดแล้วเขาจะให้ดูนะคะว่า Vietjet Air น่ะคนทะลักมาถึงตรงนี้นะ นี่ทุกคนอันนี้คือต่อแถวนะแล้วนวลแฟนช่ออยู่ข้างในสุดอะช่อบอกว่าเดี๋ยวช่อไปทำคลิปก่อนนะช่ออยากให้ดูว่าคนที่บินภายในประเทศอะมาช่องไหนอะไรอย่างเงี้ยนางก็บอกโอเค นี่ยาวถึงนี่เลย
Mutta se on jännä, koska siitä samalta hotellilta
นี่ยาวนี่เลย <laughs> คือแฟนช่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยาวมากค่ะทุกคน นี่ แฟนเราอยู่นี่ หญิงคนคือเยอะมากฉันบอกเลย เราอยู่ข้างนอกสายตานะคะยังไม่ได้เข้าในไลน์เลยนะเรายังอยู่ข้างนอกอยู่เลยดู ตรงเนี้ยยังอยู่ข้างนอกอยู่เลยอะ เยอะมาก ช่อได้ตัวนี้มานะคะอันนี้ ช่อได้ตัวนี้มานะเดี๋ยวให้ดู เขาบอกว่าเขาจองเหมือนว่า ผ่านแอปตัวนี้มาค่ะแล้วทีนี้เขาให้ตัวนี้มาเขาบอกว่าสามารถมาแลกอาหารได้ที่ตรงนี้นะคะทุกคน เพิ่งเป็นครั้งแรกนะช่อหาเจอเลยเดี๋ยวเข้าไปดูค่ะ เรียกว่าอะไรคะ
มัสมั่น
มัสมั่นไก่เหรอ
มัสมั่นไรครับ
โอเค ของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็จะมีเครื่องดื่มอาหารนะคะเรียงไว้แบบนี้ก็คล้ายๆกับบุฟเฟ่ต์อะทุกคน Eller hur? Ah, jag såg det fel. Den är din. Ja, den är กะเพราบะหมี่ Bara byta påsen här. ผิดนะคะทุกคน อันนี้เป็นกระเพราของช่อนะคะ Spicy Chicken นะคะ อันนี้คือฟรีนะคะทุกคน เราสามารถเลือกได้ เพราะว่าเรานั่งชั้นธุรกิจนะคะ Det står mycket vatten.